พี่พาไปเล่นน้ำนะเด็กๆ ไป ไปไปไปเร็วๆรอพี่หน่อย รอพี่หน่อย <laughs> ป่าเด่นป่าเด่น อ๋อสนุกไหม สระนี้เป็นยังไง กวางวากวางวาสระ <laughs> อ้ายมวนมวนมวน บ่ค่อยเลือกเท่าไหร่วะ อ้ายตื่นตื่นนึง เดินเหรอเหรอ เดินหรือว่ายเหรอลูก อ้ายคือมวนเหรอวะ <laughs> สวมนะ เอาไม้พี่สิ เอาขึ้นมาด้วย <laughs> เอาขึ้นมาได้ เอาขึ้นมาให้พี่หน่อย เร็วขึ้นมาหน่อย ขึ้นมาบ่ได้ครับมันขึ้นมาบ่ได้ หนาวบ่หนาวบ่ อันนี้ลอยน้ำไหม เดี๋ยวอันนี้นะ ลองอันนี้นะ โอ้ยติดใจกัน เอามาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว เร็ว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  โอ้ เย่เด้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 เดี๋ยวตายน้ำอย่าหยอกกันในน้ำ เอาอีกไหมเอาอีกไหมโดดนะโดดนะอย่า อย่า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 มาสะบัดใส่พี่นะ เดี๋ยวเราไปเล่นทางนู้นดีโดดโดดโอเคนะ ปูน ดีดีสู้ๆดีดีโดด ลัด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  ไปกลับบ้านกลับบ้าน กลับแล้วนะ